น้อยใจและสงครามด่วนมากเลยนะ ไม่ไม่เอาพวกผมไปฉายมั่งเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะลา
แล้วมาบอกให้ผมโปรโมทโถที่แท้มาโปรโมท
โอ้คนมันคนมันดังมันก็ดังอยู่แล้วอ้อพวกกูเหมือนกับเพชรในตมอ้อแต่พวกมึงมันตาบอดจังวะไอ้เหี้ยมึงไม่พวกมึงก็เลยโง่ไม่เห็นไงมีแต่แรปเดิมๆพวกทุกวันนี้ที่กูฟังมีแต่โฟเดิมๆแรปเดิมๆมีแต่พวกกากเกลือมันโคตรน่าเบื่อเลยป่ะฟังแล้วโคตรโคตรจะเปื่อยเปื่อยโคตรจะเอื่อยเอื่อยเฉื่อยจัดพวกมึงมันน่าเบื่อฮะลามึงมันไม่ผ่านว่ะ แล้วไงอ่ะ ถึงกูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่กูก็หัดซ้อมทำขยันทำเป็นประจำอ้อกูไม่ได้ได้สนิทใครไอ้สัตว์ถ้าใครอยากรับก็รับไปอ้ออ้อพอแรปกูมันมีพิษภัยงานไฟมึงร้อนแค่ไหนเดี๋ยวพวกกูเหมือนกับฝนนะที่พร้อมจะไปดับไฟอ่ะ พร้อมแจกจ่ายผลลัพธ์ใบสัตว์
โห rap is now ปล่อยโห rap is now ปล่อยให้ผมอะ rap is now ปล่อยให้ผมมาโปรโมทโทษทีผมก็อยากโชว์โหดแต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนโปรดพวกผมก็เลยอดไปแล้วผมมันก็โคตรเสียใจไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงผมอยากร้องไห้จังเลยพวกแม่งก็โคตรเจเชยทำอะไรก็ไม่รู้แม่งก็เจยอะ
เชยจังอ่ะ มีแต่โชว์แท็กโชว์บิงโชว์นู่นโชว์นี่โชว์นั่นน่ะ มีแต่แรปแอปแคปไอ้เหี้ยเทพไม่มีเหียก็คงไม่ดังสินะ มีหีเป็นกำบังล่ามึงหล่อดีเหมือนที่เพิ่มอยากบอกไอ้สัตว์หน้ามึงหล่อดีแต่มีหีอยู่บนหน้าผากอ๋อหน้ามึงเลยมีแต่ขี้กากไอ้สัตว์เหี้ยรอฟังคุยอะไรอ่ะไอ้สัตว์
ฝากรามแรปนี้ไปถึงนะฝากรามแรปนี้ไปถึงรามของผมอ่ะไม่ได้จดเพราะพวกผมก็มารับแรมศพ รามของผมอ่ะไม่ได้จดเพราะพวกผมก็มาแรปรามสดตอนนี้ผมก็แรปแบบสดคำพูดคุณก็เหมือนกับลมสด
อ๋อ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกอ่ะพวกก็อย่างที่บอกน้องกูมันได้หมดแต่ไอ้สัตว์ตอนนี้ฝนแม่งก็เริ่มตกอ่ะก็อย่างที่บอกแรปกูแม่งอย่างสดอ่ะเป็นไฟร้อนมาจากไหนสัตว์ไฟมันยังร้อนไม่พออย่าคิดมาสู้กับฝนไอ้แม่เย็ดมึงควรใช้สติใช้สติก่อนใช้อะไรให้หัดทำควรจำและหัดฟังแรปแบบคิกคัก
เพราะผม